สมุนไพรไทย โอ้ สวัสดีครับ ลุงเหลืองแซบออนซอนนะครับเนาะ มื้อนี้มีโอกาสเข้าป่ามา มาตึกเบ็ด ตึกเบ็ดอยู่ดง ลองเบิ่งดูมันสิได้หยัง นี่นั่งมาเป็นชั่วโมงแล้ว ยังบ่มีหยังมากินจักโต ติดแล้ว ติดแล้ว โอ้ ติดแล้ว ติดแล้ว อุ้ย ยังบาดนี้ ยังบาดนี้ ติดแล้วบาดนี้ ติดแล้วบาดนี้ โอ้โห โห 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 ติดได้บาดนี้ โอ้ โต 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 โอ้ โอ้ย โอ้ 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 โอ้ย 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 อุ่นน่ะ โอ้ เบิ่งหนูพุ้นน่ะ โอ้ ซี้นต่อนบักใหญ่หนึ่งบาดนี้ โอ้ โต โต ลุงเหลืองไปตึกเบ็ดมา ได้ต่อนบักใหญ่ เบิ่งหนูนี่ <laughs> หลังจากไปตึกเบ็ดในป่ากล้วยมา นี่ครับ ได้ต่อนบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย บาดนี้ก็มาตัดเป็นต่อนๆ แล้วล้างทำความสะอาดเรียบร้อย เอามีดแหลมแทงแทงแทง จึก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  หมักเกลือแล้วครับ แล้วก็พอดีมีเหล้าญี่ปุ่นอยู่หน่อยหนึ่ง ก็มาหมักใส่กันเลย ให้หอมๆ เพราะลุงเหลืองสิเอาไปย่าง ย่างแล้วสิเอามานึ่งได้บาดนี้ นึ่งให้เปื่อยๆ คักๆ แล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้มเนาะ น้ำจิ้ม โอ้ น้ำจิ้มแจ่ว แจ่วมะเขือเขือ โอ้ย ตุ้ยใส่มึงดี บาดนี้เอาไปจอบเบิ่งลุงเหลืองสิไปย่างก่อนครับ เฮ้ย เป็นตางึดเนาะ ย่างเรียบร้อยก็เตรียมตัวนึ่งแล้วครับ นี่สมุนไพรทั้งนั้นเลย ใบข่า มีทั้งตะไคร้ ใบมะกรูด มีแต่หัวข่า หัวสิไค เอาเตรียมตัวนึ่งครับ เดี๋ยวไปเผาพริกก่อน ในส่วนของแจ่วครับ มีพริก มีกระเทียม มีหอมแดง มีมะเขือเทศ มะเขือเขือเฮาเนี่ยครับ แล้วก็หัวข่า เผาปิ้งให้สุกครับ แล้วก็เอาไปโขลกตำเนาะ เอาไว้กินกับนึ่งซี้น นี่ มะเขือเขือจ้ามสุกเรียบร้อย พริกจ้ามเรียบร้อย นี่ข่าจี้ไฟ อันนี้สิเอามาใส่แจ่วลองเบิ่ง บ่ได้เฮ็ดแจ่วข่าดอกว่า มะนาว ย้านมันบ่สุก หอมกระเทียม อันนี้จ้ามเรียบร้อย สุกแล้ว แล้วก็ผงชูรส อยากแซ่บหลายใส่หลาย อยากแซ่บน้อยใส่น้อย ที่ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาแดก อันนี้สำคัญได้ อันนี้ ตำแหละ ในส่วนของแจ่วเสร็จแล้วเรียบร้อย ไปจอบเบิ่งนู้ นึ่งสุกแล้วบ่ โอ้ หอมกุ๊บบาดนี้ หอมหมู่บ้านนี่ โอ้ เปื่อยแล้ว เปื่อยแล้ว โอ้ นึ่งสุกแล้วได้ครับบาดนี้ นี่เบิ่งนี่หอมชมพู่ โอ้ย พอแฮง หอมหวนหวน หอมคาบท่งคาบทีบหมดบาดนี้ นี่ เปื่อยขนาดนี้นึ่งเป็นชั่วโมง โอ้ มันหอมเด้เนาะ มันย่างแล้วแหละ อันนี้แจ่วมะเขือเทศ อันมะเขือเครือบ้านเฮานี่แหละนี่ เผาแล้วก็มีพริก กระเทียม หัวหอมแหละ ตำยวกใส่น้ำปลาแดก ใส่ผงชูรสนำจักหน่อย ใส่หน่อยเดียวนึงดอก ก็สิแซ่บหน่อยเด้อเบิ่งทรง แล้วก็บีบบักนาวใส่ให้มันส้มพอส้มๆ เอา น้ำก็เตรียมมาเรียบร้อย อันนี้ บ่แม่นน้ำหมากตูมเด้ อันนี้ เป็นน้ำเปล่าซื่อๆ นี่แหละ เอาไว้กินรองคอวัด ซอยเลย โอ้ พุ้นน่ะ ฮ้อนนุ่ยรถ โอ้ พุ้นน่ะ ป๊าดโธ่ นี่ครับ โอ้ หนังติดมันแบบเนาะ นึ่งแล้ว โอ้ย มืออยู่แล้วบาดนี้ โอ้ ครับ ในตอน โอ้ย เนาะ ปู เอา อันนี้ไปใส่แดดซะบาดนี้ โอ้ย แดดส่องแล้วบาดนี้ โอ้ แจ่ว คุยรถ เปื่อยขนาด สุดยอด <coughs> ปลา คักคัก ลืม ข้าวก็มี นี่กับข้าวเนาะ ตำแจ่ว คุยเลย ถอดแว่นซะก่อนเนาะ แจ่วมะเขือเครือ ปิ้งแล้วก็มานึ่งเปื่อยๆ เฮ็ดแจ่วแซ่บๆ จ้ำมันซอย โอ้ เข้ากัน ข้าวเหนียวคำบักใหญ่ๆ เอาละ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามครับ นั่นแหละ ฝากกดไลค์ กดแชร์เนาะ กดซับสไครบ์ให้ลุงเหลืองหน่อยนะครับเด้อ ช่องแซบออนซอน เป็นกำลังใจให้กันต่อไปเนาะ มีหยังก็มาขี้โม้ขี้คุยสู่กันฟัง สู่กันฟังคือเก่า ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้ คักคักคัก